ไปครับคุณผู้ชม ไปลุยหาปูในป่าชายเลนกันครับแต่ก่อนจะไปป่าชายเลนเรามาเดินเลาะคลอง รอน้ำให้น้ำมันลงก่อนนะครับ วันนี้ก็มากับทีมงาน คนเดิมนะครับพรานโอ๊ต บัดดี้ ไปครับพรานโอ๊ตลุย แกะรอยเจออีกหนึ่งรูแล้วครับ รูนี้เป็นรูเก่าที่เคยล้วงไว้ตอนกลางคืนกับพรานโอ๊ตนะฮะ นี่เอาเปลือกหอยมากินที่ปากรูอีกแล้ว แสดงมาอาศัยใหม่นี่นะฮะ เปลือกหอย เปลือกหอยโตเลย ขบเปลือกหอยโตขนาดนี้ผมว่าตัวไม่เล็กแน่ครับ เดี๋ยวลองเช็คปากรูดูก่อนว่า แลหลวมไหม โอ้ยยังหลวมเหมือนเดิมฮะ นี่เคยเจาะไว้ทิ้งหลักฐานไว้หน่อยๆฮะนี่ พรานโอ๊ตเคยเจาะไว้ตอนคืน ไม่คิดว่ามันจะเข้าเร็วครับ มาเช็คดู น้ำท่วมปากรูครับวันนี้รีบมาไปหน่อย น้ำยังไม่ทันลงเลย ตากล้องมาพอดีครับเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห สุดเอื้อมครับ ขอเจาะหน่อยครับ นี่หน่อย สุดเอื้อม ตรงนี้อะไรถึงจะปิดปากรูก่อนจะออกครับ เจาะในน้ำอย่างนี้ เสียงปูออก คิดว่าจะเข้าเร็ว โอ้โหเลย ถึงแล้ว สุดรูละ ออกไปไหนเนี่ย หมกอยู่ไหนเนี่ย โอ้หายครับ ออกนี่หรือเปล่า นี่นี่นี่อยู่ปากรูดิ นี่นี่นี่ ขาเธอ ขาป่ะ ใช่ใช่ใช่ แม่ มาอยู่ปากรู เดี๋ยวก่อน ใช่ป่ะ นี่นี่นี่ ใช่ใช่ฮะ โอ้นี่นี่เข้ามือแล้วเข้ามือ โดนสองมือไม่ได้นะ อืม ล็อกละ ล็อกก็จับไง <coughs> โอ้โอ้ โอ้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  อืมไอตัวแล้วครับ แหมหายตั้งนานปูมันหายไปไหน ครับรู้เลยครับ จะหลุด โอ้จะหลุดนิ้ว ติดรู ไปออกไปรูที่เราไม่ได้ขุดแล้วด้วย โอ้เสียงครับเสียงโดน โอ้ ตัวมันขัดรู โอ้โอ้ เอาแล้ว โดนมือแล้วครับ ออกมาแล้วเต็มโล โอ้ย โอ้ย จับดีๆก่อน ให้ช่องจับกันครับ เดิมไซส์นี้เลยครับ ล่าปูกลางวัน มันกินเปลือกหอยมาใหม่ๆตัวมันจะไปไหน โอ้ย โหตัวเมียไซส์สวยจัดครับ ล้างเลย โอ้ย เล่นซะเหนื่อยสับขาหลอกผมครับตัวนี้ อภัยให้ไม่ได้ไปต่อครับ เจออีกรูแล้วครับ รูนี้สวยจัดครับคุณผู้ชม อยู่ริมโขด ข้างคลองเลย นี่ครับ รู เอาขี้ดินออกมาใหม่ๆเลย ปากรูกว้างพอประมาณครับ รูจะออกแบนๆ มีตัวหรือเปล่าไม่รู้ รูมันแรกเกลี้ยงฮะ สุดขอครับ ไปอีกนะ เฮ้ย ไม่ไม่มา อ้าว
เกี่ยวรากไม้หรือเปล่าครับ
หนีบขอหรือเปล่า ดึงขอไม่มาเลยครับ ต้องเปิดหน่อย เอาขอผมไม่กินแล้วครับดุจัดครับตัวนี้
เลยครับ
มันเบิร์นเลยนะ งานเข้าอีกแล้วครับน้อง พื้นที่ก่อนครับ งานใหญ่ครับอันนี้ โอ้โห มันก็เยอะ มีปูนุ ชิ้นไหม ก็รู้ไปอีกนะ อยู่แก๊กๆหนึ่งหลากไม้ได้ไง ปรึกษากันใหญ่ครับคุณผู้ชม บางครั้งเราก็พลาด เจาะมา
นิดเดียวอยู่ตรงนี้
ขอแย่ใช่ไหมหาเราต้องช่วยฮะ หาเรดาร์ นู่นบุกไปนู่น
เพียง
เพียงครับเจาะ โอ้ช่วยเจาะด้านนู้นละจะดูตัวกัน เปิดไปด้วย คุณผู้ชมครับ ผ่านโอ๊ตเจาะถึงดูฝั่งนู้นแล้วครับนี่น้ำกระเพื่อมวาบวาบเลย เดี๋ยวมันลุ้นกันครับมีตัวหรือไม่มี รู้แบบนี้ แต่ปากรูมันเล็กแต่ข้างในมันฟางเหลือเกินฮะ อะไรกันแน่ เอาเจอของไหม ต้องมาให้กำลังใจพานโอ๊ตฝั่งนี้ครับ มันก็บอกมันรูมันวกขึ้นไปทางด้านบนอีก มันเป็นผนังนะพานโอ๊ตกี่ลองขอแย่ไปเหมือนอย่างนั้นขอเด็กกวางอ่ะ มันมีตัวไหม ได้ยังพันโอ๊ตเจอยัง
ได้ตัวแล้วครับ
เคลียร์ว่ามันวิ่งมาทางนี้แหละ
จับตัวอยู่ครับ
ติดพระอวนอยู่ตั้งนานเนี่ยมาทีแรก
ครับผม
พอไม่คว้าไม่เจอคือไม่เกาะพระอวนเอง เอาดูตัวเลยปูไหนครับพันโอ๊ต
ยังไม่เห็นครับ
โอ้ย
มันเลอะเลนครับ
มาเต็มมือนี้เกินอ่ะเว้ย คุ้มจริงๆคุณรู้นี้ต้องช่วยกันสองคน โอ้โห เกะกะพันโอ๊ตหรือเปล่าเนี่ยตามมาช่วยลุ้น กลัวปูจะออก
เดี๋ยวล้างก่อนนะครับ
ล้างไปล้างก่อน จะปล่อยนะมันโอ๊ต ต้องไปดูเลย เดี๋ยวเห็นภาพ ชัดๆโอ้โหมันโอ๊ตนายแน่มากครับ ต้องถึงมือพานโอ๊ตจริงๆครับดูนี้พานโอ๊ตชอบหลวงปู่รูใหญ่
นี่ครับ
โอ้โห เยี่ยมมากครับพานโอ๊ต ว้าว หอมมาก น้ำมันขุ่นมองเห็นปากรูแล้ว เดินมาน้ำขุ่น เอ๋ครับลงเข้า ผมจัด กล้องช่วยยืนตรงนี้หน่อยปิดปากรูหน่อย ขาแย่ได้เลยนะ ปิดปากรู แย่แย่ปิดปากรู โยนเสียมไปไหนเนี่ย หาเสียมหายเลย ขุดนี่แหละ เอามือออกเอ้ยขาออกก่อน เช็คก่อนอยู่ตรงไหนไหน ตรงนี้ ออกมานี่ ออกมาก่อนนี่เสร็จเลยครับมองไม่เห็น อยู่ โอ้โหยังไปอีกเหรอ เดี๋ยว เปิดอีกหน่อยครับ ลงไป กาวติดมาหรือเปล่า ขอไม่ออกไม่ว่าชักขาไม่ออกอีก ขันนอนนะ ไม่อยู่ เอ้ยเจอตัวแล้วครับ โอ้จริงๆครับ กด โยกไม่มาครับ โอ้โหมันเล่นยากจริงครับปูตัวนี้ ยากที่สุดครับ สู้ไหมรอบนี้ ไม่ได้ตัวไปกลับบ้านนะ โอ้โห โอ้โห มันก็สู้เหมือนกันครับขุดรูหนุ่ยหนีไปอีกหน่อย โอ้โห กลัวดึงแรงแล้วกล้ามมันจะหลุด โอ้โห มันไม่ยอมหันข้างเลยทีครับ หันแต่หน้า โอ้โห ขอเล่นออกก่อน มาไหม โอ้ยจับคากได้แล้วมาแล้วครับ โอ้ยเอายากจริงๆน้ำเข้าหูเลยครับดอกเลย ขอดูตัวมันหน่อย มาแล้วโอ้โห ทุ่มพลังเอ็นขนาดนี้ เออ โอ้ยหงายท้องเลยครับ ผ่านโอ๊ตเจอปูครับร้องลั่นป่าเลย เดี๋ยวตามไปดูหน่อย โอ้ยตัวนี้ หลุดครับ โอ้โห ว่าจะเอามันออกมาได้ครับนึกว่าใหญ่จัดครับแต่ไซส์ก็สวยอยู่ เกือบหมดแรงครับ ไปกันต่อครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้พวกเราก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับทีมล่าในวันนี้ ได้ปู ไปพอกินครับพอแบ่งกันกิน
ได้สองตัวครับ
ตัวใหญ่นี่พันทำไม่ได้พันโอ๊ตนี่ไม่ได้แน่ครับเพราะต้อง หลุมมันลึกครับสองคนช่วยกันครับเกือบหมดแรง ครับถ้าใครชอบการหากินแบบ free styles พรานเดี่ยวก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ